เราเราได้เล่างานลอยกระทงประกาศซิม ก็คือเราอะเราอะรู้อยู่แล้วว่าแบบ พวกเราก็เดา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 ๆมาตั้งแต่ก่อน ก่อนอะไรอะ ก่อน request แล้วว่า เดี๋ยวมันจะต้องมีซิงห้าเร็วๆนี้แน่นอน ใช่ แล้วก็ คือวัน request อะเราเราเดาไว้ว่าเขาจะต้องประกาศ gen ใหม่แน่นอน แต่เราอะเราก็คาดหวังนะ ว่าอยากให้ประกาศซิงใหม่งาน request ไปเลย เพราะว่าหลายคนอะแบบ จะประกาศงานลอยกระทงจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะ ประกาศวันลอยกระทง ใช่ก็ก็เตรียมใจกันมาแล้ว เพราะว่าแบบปกติอะถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จเราจะต้องกลับกลับไปแล้วอะแต่นี่แบบดูเหมือนยื้อไว้ เพราะว่าอะไรคะ เปิด วี ที อาร์ ไม่ติดค่ะ <laughs> ก็ ก็ยื้อยื้อเราไว้ว่าแบบเออถ่ายรูปเสร็จแล้วนั่งรอแป๊บนึง เอ้ายังไม่ยังไม่เสร็จอีกให้ลงมาข้างล่างอีก เฮ้ย คุณมีพิรุธนะ อะไรอย่างงี้ก็แบบ มันก็ก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเขาจะต้องประกาศซิงห้าแน่นอน แต่ไม่คิดไม่คิดเลยว่าจะเป็น original song ใช่ center ก็เซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าหลาย ๆ คน เดาเป็นพี่คนหนึ่ง ก็ดีใจกับพี่โมโมด้วยนะคะ ได้เป็น center เพลงหลักแล้วยีก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเหมาะกับพี่มามิงจริง ๆ สร้างมาเพื่อพี่มามิงเลย original song เพลงนี้ เขาถึงแบบ เอาจริงมันมีพิรุธตั้งแต่แบบพี่ออมพี่ลีนะดูเหมือนแบบพยายามที่จะชวนให้ทุกคนมาให้ได้มากเลยแบบ รู้สึกว่าโปรโมทหนักผิดปกติ <laughs> ก็เลยแบบฮันแน่มีพิรุธนะ